ชุดบนวันที่ 27 ตอน 2 ทุ่มเราเจอกันนะคะ หนูจะทยอยเปิดให้ดูเด้อ บ่ค้างเนาะจ้าเนาะ 1,300 คน เดี๋ยวหนูให้แคปละ มันโดนละนะคะ 16 นาทีละ หวยรัฐบาลเด้อจ้า วันที่ 1 ซื้อบนล่างนะ แต่เน้นที่ล่าง ทุกคนเข้าใจนะ ซื้อบนล่างค่ะ แต่เน้นที่ล่าง ถูกไหม ซื้อบนล่าง ห้ามซื้อเน้นล่างอย่างเดียว ฟังคำอธิบายนิดนึงนะคะ ซื้อบนล่าง แต่เน้นที่ล่าง สมมุติว่าซื้อ โอ้ย สมมุติว่าซื้อ 5 บาท บนล่างแล้ว แต่เราก็เน้นล่าง ซื้อบน 5 บาท ซื้อล่าง 10 บาท แต่ให้ซื้อบนล่าง โอเคนะ นะคะ โอเคแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา เปิดเถอะผู้สาว เปิดแล้วจ้า เปิดแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะคะ จ้า ว่าสันเพิ่นว่า โดนแล้ว ถืกแท้ๆ ละ ไอ้เตรียมโตมาเลย ไอ้เตรียมโตมาเลย บ่แม่นเมียมาจอบเบิ่งอยู่กับบ่จัก นะคะ เดี๋ยวรอชุดคัดนะคะ ชุดคัดเนี่ยจะเน้นให้ เดี๋ยววันนี้ปอวงกลมให้ เดี๋ยวปอจะเน้นให้ด้วย อ่ะ นะคะ เป็นตัวเดิมนั่นแหละ แต่เราทำให้ เสียงเซ็กซี่เนาะ ล่างนะคะ เด่นที่ 2 นะ นะคะ ล่างเด่นที่ 2 ค่ะ ล่างเด่นที่ 2 ชุดคัดให้ส่วนตัวเด้อ อ่ะ นี่เป็นชุดสรุปแล้วนะคะ แคปหน้าจอค่ะ